السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ก็สลามแด่พ่อแม่พี่น้องตอบกระจ่างสาระความรู้สู่สังคม ซึ่งครั้งนี้ก็เป็นครั้งที่ 63 นะครับ ซึ่งมีคำถามเยอะมากเลยจากผู้ชมทางบ้านนะครับ ซึ่งคำถามแรกของวันนี้ เขาถามว่า เรา กำลังละหมาด และเกิดไอ หลายหลายครั้งในละหมาด ละหมาดเราใช้ได้หรือไม่ พี่น้องฟังให้ดีนะครับ ซึ่งการไอนี่มันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะครับใครใครก็ไม่อยากจะไอกัน ไอเรื่องโรคเนี่ย ไม่มีใครอยากจะเป็นหรอกครับไอก็ไม่อยากจะเป็น คอแห้งก็ไม่อยากจะเป็นตาลายก็ไม่อยากจะเป็นไม่อยากจะเป็นสักคน แต่เมื่อถึงเวลามันก็เป็นขึ้นมานะครับ จากคำถามที่ท่านถามว่า ท่านกำลังละหมาด ในขณะที่ละหมาดยังไม่เสร็จกำลังทำอยู่ และแล้ว เกิดไอขึ้นมาและไอหลายหลายครั้งท่านถามว่าเสียละหมาดหรือไม่พี่น้องฟังคำตอบให้ดีนะครับ คำตอบคือ ไม่เสียละหมาดแต่ประการใด การไอ ไม่ใช่สาระของการเสียละหมาด และไม่ใช่สาระของการเสียน้ำละหมาด แต่ถ้ากำลังละหมาด พายลมปูดขึ้นมาไอ้เราไม่ได้เจตนา ไอ้นั้นเสียน้ำละหมาดเมื่อเสียน้ำละหมาดละหมาดก็ปล่อยเสียไปด้วยแต่ไอไม่เสียละหมาดครับพี่น้องสบายใจได้ นั่นคือคำถามแรกของวันนี้นะครับคำถามที่สองของวันนี้ ถามว่า พระองค์อัลลอฮ์ก่อนที่พระองค์จะสร้างทุกสิ่งทุกอย่าง พระองค์ทรงรู้เกี่ยวกับอะไรบ้าง อัลฮัมดุลิลละห์นะคำถามเนี่ยผมจำได้นะตั้งแต่จัดรายการมา นานๆจะเจอคำถามที่เป็นอุศลุดีนเนี่ยครั้งหนึ่งมาเจอนานๆมักจะเจอคำถามฟิกทั้งนั้นแหละ ซึ่งคำถามเนี่ย เขาถามมาว่า ก่อนที่พระองค์อัลลอฮ์ยังไม่ได้สร้างมักลุกพระองค์อัลลอฮ์ รู้อะไรบ้าง นั่นคือคำถามนะครับพี่น้อง ซึ่งคำตอบ พระองค์อัลลอฮ์ ตอนที่ยังไม่ได้สร้างอะไรสักอย่าง นอกจากสักอย่างยังไม่มีเพราะพระองค์ยังไม่ได้สร้าง แต่พระองค์มีแล้วนะ ถามว่าพระองค์รู้อะไรบ้าง ความรู้ของพระองค์รู้ทุกอย่าง เหมือนตอนนี้แหละ ยังไงครับ ในวัตถุกอเดมอัลลอฮ์ก็ทรงรู้ทุกอย่างที่เป็นของวาญิบะห์ และในวัตถุกอเดมอัลลอฮ์ก็ทรงรู้ทุกอย่างที่เป็นมุสตะฮิละห์และในวัตถุกอเดมอัลลอฮ์ก็ทรงรู้ทุกอย่างที่เป็นญาอิซะห์ เลยถ้าพี่น้อง ยังจำได้ในมาตันอุมมุบรอฮีม หรือจะเป็นเจาฮาระตุตตอฮีดก็แล้วแต่แหละ อัลอิลมุ ยะตะอัลละกุบิญะมีอิล วาญิบาตวัลมุสตะฮีลัตวัลญาอิซะ อิลมูนั้นตะลุกกับบรรดาสิ่งที่เป็นวาญิบ ไม่ว่าสิ่งนั้นจะเป็นซาตอัลลอฮ์หรือซิฟาตอัลลอฮ์ และตะลุกกับบรรดาสิ่งที่เป็นมุสตะฮีล สิ่งที่ไม่สามารถจะเกิดขึ้นได้ อัลลอฮ์ก็รู้สิ้นเช่นเดียวกัน และ อัลลอฮ์ทรงตะลุกอิลมูอัลลอฮ์ทรงตะลุกกับสิ่งที่เป็นญาอิซะ มัคลุกบรรดามุมกิน ไม่ว่ามุมกินนั้นจะเป็นมุมกินซายูญะ มุมกินอาลิมัลลอฮุอันนะฮูลัมยูญะ มุมกินเมาจุดบะดัลอาดัมมุมกินอาดัมบะดัลเมาจุด อัลลอฮ์ก็รู้สิ้น จากด้วยสาเหตุนั้นแหละ อุลามะเลยฟัตวาอย่างชัดเจนทุกเล่มกิตาบว่าตะลุกอิลมู ตะลุกตันจีซีกอเด และตะลุกอินกิชาฟ ตันจีซีกอเดหมายถึงอัลลอฮ์รู้ตั้งแต่เด็กอินกิชาฟคลุมทุกอย่างไม่มีสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่อัลลอฮ์ไม่รู้ นั่นความหมายเขาว่าอินกิชาฟ เข้าใจนะครับ และปัจจุบันล่ะ ความรู้ของพระองค์เป็นอย่างไงแต่ก่อนก็เป็นอย่างนั้นมีขนาดไหนแต่ก่อนปัจจุบันก็ขนาดนี้แหละ แต่ก่อนครอบคลุมปัจจุบันก็ครอบคลุมอนาคตก็ครอบคลุม ไม่มีส่วนใดส่วนหนึ่งหายไป ไม่มีส่วนใดส่วนหนึ่งเพิ่มมา นั่นคืออิลมูของอัลลอฮ์ถ้ามีการหายหรือมีการเพิ่มนั่นคืออิลมูของมัคลุกนั่นจำให้ดีนะ ก็อัลฮัมดุลิลละห์ มาถามตรงที่วิชาเราถนัดพอดีก็อัลฮัมดุลิลละห์นะครับแต่ส่วนใหญ่เรามักจะได้คำถามจากวิชาฟิกห์มากกว่านะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับพี่น้องมีคำถามอะไรเกี่ยวกับ วิชาไหนที่พี่น้องอยากจะทราบอยากจะรู้ก็ถามมากันได้แต่อย่ามาถามหลงภูมินะมันไม่เกิดผลดีแก่ตัวท่าน แต่ถ้าท่านอยากจะทราบจริงท่านถามมา ก็อินชาอัลลอฮ์ผมก็จะตอบเท่าที่ผมสามารถจะตอบได้นะครับ คำถามข้อต่อไปนะครับข้อที่3สำหรับรายการตอบกระจ่างสาระความรู้สู่สังคมวันนี้ ถามว่า เราละหมาดซุบฮี ลืมดุอากุนุต มานึกได้ พ้นรอกุแล้ว เราลุกขึ้น จากเราจะ ลุก จากรอกุ ใหม่ เพื่อมาอ่านดุอากุนุตได้ไหม ช้าเลย พี่น้องดูนะครับ ซึ่ง พี่น้องถามเมื่อกี้เนี่ยเราละหมาดซุบฮี จากปกติเราจะอ่านดุอากุนุตแหละในรอกะอัตที่สองหลังจากที่เรารอกอเสร็จสรรพเรียบร้อย แต่ที่ท่านถามเนี่ยก็คือท่านลืม เมื่อลืมท่านก็ หลังอิอติดาลเสร็จท่านก็จะลงสุญูด แต่เมื่อท่าน ลงจากสุญูดพ้นเขตรอกอแล้ว แต่ไม่ทันจะสุญูดนะพ้นเขตรอกอ ท่านสามารถลุก มาอ่าน ได้อีกนะครับ แต่ถ้าไปเลยล่ะอันไหนดีกว่าไปเลยดีกว่าถามว่าทำไมครับ ถึงท่านลุกขึ้นมาอ่าน ท่านก็ต้องสุญูดซาวีอยู่ดี แต่ถ้าท่าน เลยไปอีกเลยไปสุญูดเลย ก็ต้องสุญูดซาวีเหมือนกัน แต่ถ้าถึงขั้นสุญูดแล้ว ได้ตอมะนีโนะในสุญูดแล้ว ลุกขึ้นมาอ่านดุอากุนุตไอ้นั้นเสียทันทีนะครับ นั่นจำให้ดีนะครับ แต่ถ้าท่านลืมกุนุต ทำท่าจะลงรอกอจะลงสุญูดแต่ไม่ถึงขั้น ได้ไม่ถึงขั้นได้ระดับรอกอ ทำท่าจะโงตัวเท่านั้นเองยังไม่ถึงขั้นรอกอที่ยังไม่ถึงเกณฑ์รอกอ ท่านถกขึ้นจำได้ว่าไม่อ่านกุนุตีก็ลุกขึ้น ถกขึ้นมาอ่านดุอากุนุต กรณีอย่างนั้นไม่ต้องสุญูดซาวี นั่นจำดีๆนะครับ ขอบเขตที่ท่านลืมและจะมาอ่านใหม่ได้โดยไม่ต้องสุญูดซาวีคือท่านลงยังไม่ถึงขอบเขตรอก ถ้าถึงแล้ว ลงไปเลยพี่น้อง เพราะต่อพี่น้องลุกขึ้นมา พี่น้องก็ต่อสุญูดซาวีอยู่ดีแหละถึงอ่านกุนุตแล้วก็ตามนะ เข้าใจนะครับ ถามว่าเสียไหมถ้าสมมุติว่าเนี่ย สมมุติว่าเราเนี่ยถกขึ้นมา ลงเราลงได้ครึ่งหนึ่งแล้วผลเราก็แล้วถกขึ้นมาอ่านไม่เสียครับ แต่ก็สุญูดซาวีนั่นแหละต้องสุญูดซาวีอยู่ดี แต่ก็มันก็ดีอีกอย่างนึงถึงสุญูดซาวีก็สุญูดซาวีอีกก็ไม่เป็นไรดีตรงที่ว่ากุนุตเราได้อ่านมันดีตรงนั้นแหละ ถือว่าเป็นคำถามข้อสุดท้ายรายการของคืนนี้นะครับ ผมก็รู้สึกชาแล้วนั่งนานๆไม่ได้แล้วชาแล้ว คำถามข้อที่4ในค่ำคืนนี้ถามว่า บริจาคอวัยวะได้ไหม บริจาคอวัยวะได้ไหม อวัยวะที่ท่านถามตรงนี้เนี่ยก็แสดงว่าไม่ถึงนิ้วแขนหูตาจมูกอะไรประมาณนี้แหละ เนื้อหนังประมาณนี้แหละ พี่น้องฟังนะครับ ในศาสนาอิสลามเรานี้ ไม่อนุญาตที่จะบริจาคอวัยวะ ไม่อนุญาตนะครับ ถึงแม้ว่าเราไปบริจาคได้เข็มนู้ได้ลู่นี้ได้รางวัลนั้นได้การชมเชยนู้ได้การชมเชยนี้ก็ตามแหละ ที่ผมบอกตามฮุกกมชาเราะห์ ท่านจะปฏิบัติหรือไม่นั่นคือส่วนตัวของท่านแต่ฮุกกมมาอย่างไรผมก็ต้องตอบอย่างนั้น เมื่อศาสนาห้าม ผมก็ต้องตอบว่าไม่ได้เพราะศาสนาห้ามนะครับ บริจาคไม่ได้อวัยวะนะครับศาสนาไม่อนุญาตนะครับ รักษาเขาให้รักษาไม่ใช่ให้บริจาค ก็พอจะเข้าใจนะครับวันนี้ จากคำถามวันนี้ก็ได้และ 3-4 ข้อ ครั้งต่อไปเราก็ค่อยมาอ่านกันต่อนะไม่ว่าจะเป็นตุฟะห์และก็รายการตอบกระจ่างสาระความรู้สู่สังคม ส่วนวันนี้ขอพระองค์อัลลอฮ์ประทานความเข้าใจแก่ทุกท่าน และเพิ่มพูนอีมานบารอกัตริสกี และขอให้ ทุกท่านมีความตระหนักและเป็นห่วงพี่น้องของเราและบุตรหลานของเรา ให้มีอะกีดะห์ที่ถูกต้องให้มีวิชาการที่ชัดเจนสุดท้ายนี้วะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะฮ์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์